กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้ะกินส้มบักม่วงพี่น้อง เฮียอะไรแบบ ส้มบักม่วงน้อยผู้เดียวจ้ะ เฮียแหละพี่น้อง น้อย ขั้นขึ้นไปเอาขากล้องจ้ะอยู่ข้างใต้ บ้านๆจ้ะพี่น้อง แจ่วบักม่วงน้ำปลาหวานกะปิ หอมแดงจ้ะพี่น้อง ครับ บ้านๆจ้ะ คือฝนที่จกตกนี่จ้ะพายุสิมาเนาะจ้ะ สกลนคร ง่าย เอาดิมาลูกมา ไม่ออกไปลูก ปลาหวานจ้ะ แซ่บ ใช่ค่ะ ตอนนี้ เราเด้ สวัสดีครับก่อนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เผ็ดกินไม่ได้ เผ็ดลูก เผ็ดหนูกินไม่ได้ บ้านๆเฮาพี่น้องเออ เผ็ดเหงื่อออก เฮ้ย ผู้ชายขอเบิ่งปาก เผ็ด เผ็ดพี่น้อง ส้มมะม่วงน้อย ยามส้มมะม่วงน้อยเนาะจ้ะ หั่นพริกสดใส่นำ โอ้ย นี่นะพี่น้อง เบิดสองหน่วยแหละพี่น้อง เผ็ดลูกหนูกินไม่ได้ ดีกินไม่ได้นะ เผ็ด โดดี้กินไม่ได้เผ็ด แม่เอานมให้ เผ็ดพี่น้อง เอาน้ำถึกมาหน่อย สะใจขนาดพี่น้อง ส้มบักม่วงสิกินขนมอันนี้ให้กินเบิ่ง แม่ขนมอันนี้ให้ไส้มะนัดไส้สับปะรด โอ้โอ้โอ้เฮีย แม่ให้กินแม่ให้กิน โตนเพิ่นหมอยเพิ่นกินไปเลย น้ำใส่บักนัดพี่น้อง ครับ อันเดียวพอเด้อ เดี๋ยวจะเป็นเบาหวาน เริ่มอ้วนขึ้นละ กินน้ำสุย่างแล้วเริ่มอ้วนขึ้นลูกชายคอยแล้วว่าแม่อย่าให้มันกินอันทุทีบกินน้ำเห่าหลายมันอ้วนขึ้นมันสิอยู่ยาก มันโตนมันเนาะจ้ะมันเบิ่งปาก พอ อันเดียวพอ แซ่บ พอ ให้กินอีกอันหนึ่งก็ใส่อีตุ่ม อีตนเพิ่นพี่น้อง หมดแล้ว พอแล้ว หมดแล้วลูก หมดแล้ว แซ่บเลย เอาพี่น้อง ล่ำลาพาจากพี่น้องเด้อ กินส้มบักม่วงเบิดสองหน่วยผู้เดียว แซ่บพี่น้อง ถ้าลูกหลานมาค่ะ บ่มาจักเทื่อหลายอยากแฮง ต่อยไปเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วต่อยมากินผู้เดียวเบิดสองหน่วย สามหน่วย แม่นบ่แม่นสอง สามหน่วยพี่น้อง คุณยายมาดบ่ได้ออกมาจ้ะมื้อนี้ มื้ออื่นวันพระแล้วเตรียมตัวเครื่องของไว้ไหว้พระจ้ะ เอามื้อนี้ล่ำลาพาจาก ขอบบุญขอบคุณพี่น้องรับชมรับติดตาม เป็นแรงกำลังใจให้ป้าทัชกับยายมาดเฮ็ดอันคลิปให้เบิ่งต่อไปเด้อจ้ะ เห็นคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ มื้อนี้กราบสวัสดีจ้า